สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะลึกดวงจีน พอดแคสต์ที่จะพาคุณทำความเข้าใจชีวิต ผ่านศาสตร์โหราศาสตร์จีนอย่างเป็นระบบ ลุ่มลึก และสามารถนำไปปรับใช้กับการดำเนินชีวิตจริงได้อย่างมีสติ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของคนเกิดปีเถาะหรือปีกระต่าย นักษัตรแห่งความอ่อนโยน ปัญญา การอ่านสถานการณ์อย่างละเอียด และความสามารถในการปรับตัวท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง ผู้ที่ไม่ชอบความขัดแย้ง แต่มีพลังภายในที่มั่นคงและยืดหยุ่นสูง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงรอยต่อสำคัญของพลังจักรวาล เป็นเดือนแห่งการตั้งหลัก การจัดระเบียบความคิด และการเตรียมพลังชีวิต ก่อนที่จังหวะใหม่จะเปิดเต็มที่ สำหรับคนปีเถาะ นี่คือช่วงเวลาที่ต้องนิ่งให้ถูกจังหวะ เพื่อไม่ให้พลังที่มีอยู่รั่วไหลไปโดยเปล่าประโยชน์ ก่อนจะเข้าสู่การวิเคราะห์ดวงชะตาเชิงลึก ขอให้ทุกท่านตรวจสอบก่อนว่า ตนเองเป็นคนเกิดปีเถาะธาตุใด เพราะแม้จะเกิดปีเดียวกัน แต่พลังชีวิต แนวคิด และจังหวะชะตาจะต่างกันตามธาตุประจำตัว หากคุณเกิดระหว่าง สิบสาม กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก หรือ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สามสิบ มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คุณคือคนเกิดปีเถาะธาตุไม้ หากคุณเกิดระหว่าง ยี่สิบเก้า มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด หรือ เก้า กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คุณคือคนเกิดปีเถาะธาตุไฟ หากคุณเกิดระหว่าง สิบเจ็ด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง ห้า กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หรือ ยี่สิบเก้า มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพัน คุณคือคนเกิดปีเถาะธาตุดิน และหากคุณเกิดระหว่าง ยี่สิบห้า มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ หรือ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบสาม ถึง เก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ คุณคือคนเกิดปีเถาะธาตุน้ำ และหากคุณเกิดระหว่าง หก กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง หรือ สาม กุมภาพันธ์ สองพันสิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มกราคม สองพันสิบสอง คุณคือคนเกิดปีเถาะธาตุทอง และหากคุณเกิดระหว่าง ยี่สิบห้า มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้ 2564 หรือ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบสาม ถึง เก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ คุณคือคนเกิดปีเถาะธาตุน้ำ หลังจากที่คุณทราบธาตุของตนเองแล้ว การรับฟังคำพยากรณ์ต่อจากนี้ จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองได้ลึกขึ้น ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน ความรักและสุขภาพ อย่างสอดคล้องกับพลังชะตาของตนเองมากที่สุด โดยผมซินแสหลี่ จะพาคุณวิเคราะห์ดวงชะตา ผ่านหลักโหราศาสตร์จีน และการทำงานของธาตุทั้งห้า เพื่อให้คนเกิดปีเถาะเริ่มต้นเดือนมกราคมนี้ ด้วยความนิ่ง ความชัด และความมั่นคงจากภายในอย่างแท้จริง จากนี้ไปขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ เจาะลึกดวงจีนคนเกิดปีเถาะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปพร้อมกันครับ ตอนที่หนึ่ง พลังดาวและกระแสชะตา เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงเวลาที่พลังจักรวาลอยู่ในภาวะรอยต่อ พลังของปีเก่ากำลังถอย ขณะที่พลังใหม่ยังไม่เปิดเต็มรูปแบบ ทำให้กระแสฟ้าและดินยังไม่เสถียร การเคลื่อนไหวทุกอย่างจึงต้องอาศัยความละเอียดอ่อนเป็นพิเศษ สำหรับคนเกิดปีเถาะ นักษัตรที่มีพลังของธาตุไม้หยินเป็นแกนหลัก เดือนนี้จะรู้สึกได้ชัดว่า จังหวะชีวิตไม่ได้เร่งเร้า แต่กลับชวนให้หยุดคิด ทบทวน และสังเกตมากขึ้น ในเชิงโหราศาสตร์จีน ปีเถาะเป็นนักษัตรที่เข้าใจกระแสได้ดี ไม่ชอบปะทะตรง แต่เลือกใช้ความนิ่ง ความอ่อนโยน และการอ่านสถานการณ์เป็นอาวุธสำคัญ เดือนมกราคมจึงไม่ใช่เดือนที่อ่อนแอสำหรับปีเถาะ แต่เป็นเดือนที่พลังแท้ของคุณทำงานได้ดีที่สุด ภาพรวมพลังฟ้าดิน พลังหลักที่ครอบคลุมเดือนนี้คือธาตุน้ำและธาตุดิน ธาตุน้ำทำให้ความคิดลึกขึ้น อ่อนไหวขึ้น ขณะที่ธาตุดินช่วยถ่วงให้ชีวิตนิ่งและช้าลง เมื่อสองธาตุนี้มาทำงานร่วมกับธาตุไม้ของปีเถาะ จะเกิดสภาวะที่เรียกว่า ไม้กำลังหยั่งราก ไม่ใช่ช่วงของการเติบโตภายนอก แต่เป็นช่วงของการสร้างความแข็งแรงจากภายใน หลายคนอาจรู้สึกว่ายังไม่ได้ก้าวหน้าอย่างที่หวัง หรือรู้สึกว่าตนเองเดินช้ากว่าคนอื่น แต่ในทางโหราศาสตร์ นี่คือจังหวะที่ปีเถาะได้เปรียบที่สุด เพราะคุณกำลังสะสมพลัง ในขณะที่คนอื่นอาจใช้พลังเกินตัว บทบาทของปีเถาะในกระแสดวงเดือนนี้ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีเถาะมีบทบาทเป็นผู้ประคองสมดุล ไม่ใช่ผู้นำเกม และไม่ใช่ผู้ตามอย่างไร้ทิศทาง แต่เป็นผู้ที่รู้ว่าควรขยับเมื่อใด และควรหยุดเมื่อใด ปีเถาะที่เข้าใจจังหวะนี้จะสามารถหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง แรงกดดัน และความสูญเสียที่ไม่จำเป็นได้มาก โดยเฉพาะในเรื่องความสัมพันธ์ และการตัดสินใจสำคัญ การทำงานของธาตุทั้งห้าในภาพรวม ธาตุไม้เป็นพลังหลักของปีเถาะ อยู่ในช่วงสะสมและฟื้นฟู ไม่ควรถูกเร่งให้เติบโตเร็วเกินไป ธาตุไฟเป็นพลังรองที่ยังอ่อน หากใช้เร็วเกินไปจะกลายเป็นความใจร้อนและอารมณ์แปรปรวน ธาตุดินทำหน้าที่เป็นฐาน ใครที่มีโครงสร้างชีวิตมั่นคง จะผ่านเดือนนี้ได้สบายกว่าคนอื่น ธาตุทองแสดงออกผ่านกฎ ระเบียบ และแรงกดดันจากระบบ ปีเถาะควรหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรง และเลือกใช้การเจรจาอย่างนุ่มนวล ธาตุน้ำส่งผลต่ออารมณ์ ความคิด และสัญชาตญาณ ทำให้ปีเถาะรับรู้บรรยากาศรอบตัวได้ไวขึ้น แต่ต้องระวังการคิดมากเกินไป สารสำคัญของเดือนนี้สำหรับปีเถาะ หัวใจของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับคนเกิดปีเถาะคือ นิ่งให้ถูกจังหวะ และฟังสัญญาณจักรวาล ไม่จำเป็นต้องเร่ง ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตนเอง เพียงแค่รักษาสมดุล และเลือกก้าวในจังหวะที่เหมาะสม ปีเถาะที่เข้าใจบทบาทของตนเองในเดือนนี้ จะเป็นผู้ที่พร้อมที่สุด เมื่อพลังของปีใหม่เปิดเต็มที่ในช่วงถัดไป เดือนนี้อาจดูเงียบ แต่เป็นความเงียบที่กำลังสร้างพลัง และเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการเติบโตที่มั่นคงในระยะยาว
ตอนที่ สอง การงานและเส้นทางอาชีพ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การงานของคนเกิดปีเถาะ ไม่ได้อยู่ในจังหวะของการแข่งขันรุนแรง หรือการแสดงพลังแบบตรงไปตรงมา แต่เป็นจังหวะของความละเอียดรอบคอบ และการรักษาสมดุลระหว่างคนกับงาน ตามหลักโหราศาสตร์จีน เมื่อพลังธาตุไม้หยินของปีเถาะทำงานร่วมกับธาตุน้ำและธาตุดิน การเคลื่อนไหวด้านการงานจะเป็นไปในลักษณะค่อยเป็นค่อยไป ไม่เร็วแต่มั่นคง ไม่หวือหวาแต่มีทิศทาง หลายคนอาจรู้สึกว่า งานไม่ได้ก้าวหน้าแบบเห็นผลชัด แต่กลับมีรายละเอียดให้ต้องดูแลมากขึ้น หรือมีความรับผิดชอบเพิ่ม โดยไม่ได้ถูกพูดถึงอย่างเป็นทางการ นี่คือสัญญาณว่า จักรวาลกำลังทดสอบความนิ่งและความเสมอต้นเสมอปลาย ภาพรวมการงาน เดือนนี้ งานที่เหมาะกับคนปีเถาะคือ งานที่ต้องใช้การประสานงาน การวิเคราะห์ การจัดการรายละเอียด และการทำงานร่วมกับผู้อื่น งานที่ต้องปะทะ แข่งขัน หรือเร่งตัดสินใจรวดเร็ว จะสร้างความกดดันมากกว่าผลลัพธ์ หากหลีกเลี่ยงได้ ควรเลือกบทบาทที่ใช้ความนุ่มนวลและปัญญาในการแก้สถานการณ์ วิเคราะห์ตามธาตุทั้งห้า คนปีเถาะธาตุไม้ การงานมีแนวโน้มขยายความรับผิดชอบ แต่ต้องระวังการรับงานมากเกินไป ควรเลือกโฟกัสงานหลัก และปล่อยเรื่องรองออกบ้างเพื่อรักษาพลังชีวิต คนปีเถาะธาตุไฟ ต้องระวังอารมณ์และความใจร้อน คำพูดในที่ทำงานอาจถูกตีความแรงกว่าที่ตั้งใจ เดือนนี้ควรใช้ความนิ่งและการฟังเป็นหลัก คนปีเถาะธาตุดิน ถือเป็นกลุ่มที่การงานมั่นคงที่สุด แม้งานจะไม่โดดเด่น แต่มีความต่อเนื่องและน่าเชื่อถือ เหมาะกับการวางระบบและสร้างฐานระยะยาว คนปีเถาะธาตุทอง มีแรงกดดันจากกฎ ระเบียบ หรือความคาดหวังจากผู้ใหญ่ ควรหลีกเลี่ยงการโต้แย้งตรงๆ และใช้การสื่อสารเชิงเหตุผลแทน คนปีเถาะธาตุน้ำ เด่นด้านงานวิเคราะห์ งานคิด งานสร้างสรรค์ หรือการทำงานเบื้องหลัง สิ่งที่คุณเตรียมไว้ในเดือนนี้จะกลายเป็นจุดแข็งในอนาคต คำแนะนำเชิงพลังด้านการงาน เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ใช่เดือนที่เหมาะกับการเปลี่ยนงาน หรือการตัดสินใจใหญ่แบบฉับพลัน แต่เป็นเดือนของการรักษาความน่าเชื่อถือ และเสริมคุณค่าในสิ่งที่ทำอยู่ ปีเถาะที่ประสบความสำเร็จในเดือนนี้ ไม่ใช่คนที่โดดเด่นที่สุด แต่คือคนที่ทำงานได้สม่ำเสมอ แก้ปัญหาได้อย่างนุ่มนวล และไม่สร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น จำไว้ว่า กระต่ายที่ฉลาดไม่วิ่งแข่งในสนามที่ไม่ใช่ของตนเอง แต่จะเลือกสนามที่ตนเองได้เปรียบอย่างแท้จริง
ตอนที่ สาม การเงินและกระแสทรัพย์ การเงินของคนเกิดปีเถาะอยู่ในจังหวะของการรักษาสมดุลและความมั่นคง มากกว่าการเร่งขยาย หรือเสี่ยงเพื่อผลตอบแทนระยะสั้น ตามหลักโหราศาสตร์จีน เมื่อพลังธาตุไม้หยินของปีเถาะถูกประคองด้วยธาตุน้ำและถูกถ่วงด้วยธาตุดิน กระแสเงินจะเคลื่อนแบบช้าแต่ต่อเนื่อง ไม่หวือหวา แต่ไม่สะดุด หลายคนอาจรู้สึกว่ารายรับยังคงเข้ามา แต่เงินไม่เหลือมากอย่างที่คาด เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายจำเป็น ทั้งเรื่องครอบครัว สุขภาพ หรือการลงทุนเพื่อความมั่นคงในระยะยาว หากมองเชิงพลัง นี่คือเดือนที่จักรวาลสอนให้คนปีเถาะ รู้จักดูแลทรัพย์มากกว่าการแสวงหาทรัพย์เพิ่ม ภาพรวมการเงิน รายรับในเดือนนี้มักมาจากงานประจำ ความรับผิดชอบเดิม หรือรายได้ที่มีความสม่ำเสมอ รายจ่ายจะเป็นลักษณะค่อยๆไหลออก ไม่ใช่ก้อนใหญ่ฉับพลัน แต่หากไม่ควบคุม อาจรู้สึกตึงมือโดยไม่รู้ตัว เดือนนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนที่มีความผันผวนสูง หรือการตัดสินใจทางการเงินจากอารมณ์ วิเคราะห์ตามธาตุทั้งห้า คนปีเถาะธาตุไม้ มีแนวโน้มใช้เงินกับการพัฒนาตนเอง หรือปรับสภาพแวดล้อมชีวิต ถือเป็นรายจ่ายที่ดี แต่ควรกำหนดขอบเขตให้ชัด คนปีเถาะธาตุไฟต้องระวังการใช้เงินตามอารมณ์ โดยเฉพาะการใช้จ่ายเพื่อความสบายใจ เดือนนี้ควรแยกเงินออมออกจากเงินใช้ คนปีเถาะธาตุดิน การเงินมั่นคงที่สุดในกลุ่ม เหมาะกับการเก็บออม การจัดระบบบัญชี และการวางแผนระยะยาว คนปีเถาะธาตุทอง มีเกณฑ์เงินผูกกับภาระหรือผู้อื่น เช่น การช่วยเหลือครอบครัว ควรตั้งขอบเขต เพื่อไม่ให้กระทบความมั่นคงของตนเอง คนปีเถาะธาตุน้ำ เหมาะกับการเก็บเงิน และการเคลื่อนไหวทางการเงินแบบเงียบ การลงทุนระยะยาวที่มั่นคง ให้ผลดีกว่าการเสี่ยงสั้น คำแนะนำเชิงพลังการเงิน เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ใช่เดือนแห่งความร่ำรวยแบบก้าวกระโดด แต่เป็นเดือนแห่งการประคองฐานะ ใครที่วางแผนการเงินดี จะรู้สึกว่าเดือนนี้ผ่านไปอย่างเบา แต่ใครที่ใช้เงินตามอารมณ์ จะรู้สึกเหนื่อยและกดดัน จำไว้ว่า ความมั่นคงทางการเงิน คือเกราะป้องกันพลังชีวิตของคนปีเถาะ และเป็นฐานสำคัญสำหรับโอกาสที่ใหญ่กว่าในอนาคต
ตอนที่ สี่ ความรักและความสัมพันธ์ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลังความรักของคนเกิดปีเถาะ อยู่ในจังหวะของความละเอียดอ่อน ความเข้าใจ และการประคองความรู้สึกซึ่งกันและกัน มากกว่าความหวือหวา หรือการแสดงออกอย่างชัดเจน ตามหลักโหราศาสตร์จีน เมื่อพลังธาตุไม้หยินของปีเถาะ ได้รับอิทธิพลจากธาตุน้ำและธาตุดิน อารมณ์จะลึกขึ้น ความรู้สึกจะไหวขึ้น แต่การแสดงออกกลับนุ่มนวลและสงบมากขึ้น นี่คือช่วงที่หัวใจต้องการความปลอดภัยมากกว่าความตื่นเต้น หลายคนอาจรู้สึกว่า ความรักไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนัก แต่ภายในกลับมีคำถามหรือความรู้สึกที่อยากทำความเข้าใจให้ชัด นี่ไม่ใช่สัญญาณลบ แต่เป็นช่วงเวลาที่จักรวาลชวนให้คุณทบทวนความสัมพันธ์อย่างจริงใจ คนมีคู่ สำหรับคนปีเถาะที่มีคู่ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการประคองและฟังกันให้มากขึ้น ความสัมพันธ์อาจดูนิ่ง แต่ความนิ่งนี้มีความหมาย หากทั้งสองฝ่ายเปิดใจรับฟังกันอย่างแท้จริง ปัญหาที่เกิดขึ้นในเดือนนี้มักไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นเรื่องเดิมที่ยังไม่ได้พูด หรือยังไม่ได้รับการเข้าใจอย่างลึกซึ้ง หากเลือกพูดด้วยความนุ่มนวล ความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ควรระวังความเงียบที่มากเกินไป เพราะอาจทำให้ต่างฝ่ายตีความความรู้สึกของกันและกันคลาดเคลื่อน คนโสด สำหรับคนโสด เดือนนี้ยังไม่ใช่จังหวะของความรักที่ชัดเจน แต่เป็นช่วงของการเรียนรู้ใจตนเอง มีโอกาสพบคนที่เข้ามาในลักษณะของเพื่อน ความสบายใจ หรือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์ในเดือนนี้มักเริ่มจากความเข้าใจมากกว่าความเร่าร้อน และหากปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ จะค่อยๆเห็นทิศทางชัดขึ้นในช่วงถัดไป
วิเคราะห์ตามธาตุทั้งห้า คนปีเถาะธาตุไม้ ต้องการความเข้าใจและความอบอุ่น แต่ไม่ถนัดการอธิบายความรู้สึก ควรเลือกเวลาที่ใจสงบ และพูดด้วยความจริงใจ คนปีเถาะธาตุไฟ อารมณ์ขึ้นลงง่าย คำพูดในช่วงอารมณ์อ่อนไหว อาจกระทบใจอีกฝ่ายโดยไม่ตั้งใจ ควรชะลอการสื่อสารเมื่อใจไม่มั่นคง คนปีเถาะธาตุดิน ความรักมั่นคง แต่มีความคาดหวังสูง ควรผ่อนคลายและเปิดพื้นที่ให้อีกฝ่ายได้เป็นตัวของตัวเอง คนปีเถาะธาตุทอง มีแนวโน้มเก็บความรู้สึก หรือคิดแทนคนรักมากเกินไป ควรสื่อสารตรงไปตรงมาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน คนปีเถาะธาตุน้ำ อ่อนไหว ลึกซึ้ง และเข้าใจคนอื่นง่าย แต่ต้องระวังการคิดมาก หรือเอาความเงียบมาแทนคำพูด การสื่อสารอย่างจริงใจจะช่วยประคองความสัมพันธ์ได้ดีที่สุด คำแนะนำเชิงพลังความรัก เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความรักของคนปีเถาะไม่ต้องการความหวือหวา แต่ต้องการความสม่ำเสมอ ความเข้าใจ และความรู้สึกปลอดภัยทางใจ การอยู่ข้างกันอย่างนิ่ง การรับฟังโดยไม่ตัดสิน และการเคารพจังหวะของกันและกัน คือกุญแจสำคัญของความสัมพันธ์ในเดือนนี้ เพราะความรักที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากคำพูดสวยหรู แต่เกิดจากการทำให้กันและกันรู้สึกว่ามีพื้นที่ปลอดภัยให้เป็นตัวเอง
ตอนที่ ห้า สุขภาพ พลังชีวิต และสมดุลภายใน เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สุขภาพของคนเกิดปีเถาะไม่ได้อยู่ในภาวะอ่อนแรงรุนแรง แต่เป็นช่วงที่ร่างกายและจิตใจส่งสัญญาณเตือนแบบเงียบๆ หากไม่ใส่ใจอาจสะสมเป็นความเหนื่อยล้าในระยะยาว ตามหลักโหราศาสตร์จีน พลังธาตุไม้หยินของปีเถาะ เมื่อถูกกระทบด้วยธาตุน้ำที่มากขึ้น และธาตุดินที่คอยถ่วง พลังชีวิตจะเคลื่อนไหวช้าลง ร่างกายต้องการการพักฟื้นมากกว่าการเร่งใช้งาน หลายคนอาจรู้สึกว่าไม่ได้ป่วยชัดเจน แต่กลับรู้สึกเหนื่อยง่าย ง่วงบ่อย หรือสมาธิลดลง นี่คือสัญญาณของพลังชีวิตที่ใช้มากเกินไปโดยไม่รู้ตัว สุขภาพกาย ในเชิงกาย จุดที่คนปีเถาะควรใส่ใจเป็นพิเศษในเดือนนี้ได้แก่ ระบบตับและถุงน้ำดี ระบบกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น รวมถึงระบบย่อยอาหาร อาการที่พบได้บ่อยคืออาการตึงเมื่อย ปวดคอ บ่า ไหล่ หรือระบบย่อยทำงานช้ากว่าปกติ ซึ่งมักเกิดจากความเครียดสะสมและการพักผ่อนไม่เป็นเวลา
การดูแลที่เหมาะสมไม่ใช่การฝืนออกกำลังกายหนัก แต่เป็นการเคลื่อนไหวเบาๆ สม่ำเสมอ เช่น การเดิน การยืดเหยียด หรือการฝึกหายใจลึกๆ สุขภาพใจและอารมณ์ ด้านจิตใจ คนปีเถาะในเดือนนี้มีแนวโน้มเก็บความรู้สึกไว้ภายใน คิดมาก และรับพลังอารมณ์จากคนรอบข้างได้ง่าย หากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ตึงเครียด พลังใจจะลดลงอย่างรวดเร็ว โดยไม่แสดงอาการภายนอก นี่คือจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษ การให้เวลาตนเองอยู่กับความสงบ การลดสิ่งรบกวน และการพักจากการรับข้อมูลมากเกินไป จะช่วยฟื้นฟูพลังใจได้อย่างชัดเจน วิเคราะห์ตามธาตุทั้งห้า คนปีเถาะธาตุไม้ ควรระวังความเครียดสะสมที่ส่งผลต่อกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น การยืดร่างกายและพักผ่อนให้พอคือสิ่งจำเป็น คนปีเถาะธาตุไฟ ต้องระวังอาการใจสั่น นอนไม่หลับ หรือพลังใจขึ้นลง ควรจัดตารางชีวิตให้เป็นเวลาและลดการใช้พลังอารมณ์ คนปีเถาะธาตุดิน ควรใส่ใจระบบย่อยอาหาร หลีกเลี่ยงอาหารหนักหรือไม่เป็นเวลา การดูแลพื้นฐานจะช่วยให้ร่างกายมั่นคง คนปีเถาะธาตุทอง มีแนวโน้มตึงเครียดจากความคาดหวังสูง ควรผ่อนคลายความคิด และฝึกปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คนปีเถาะธาตุน้ำ อ่อนไหวต่อพลังรอบตัว ควรหลีกเลี่ยงสถานที่หรือคนที่ดูดพลัง การอยู่ใกล้น้ำ ธรรมชาติ ช่วยฟื้นพลังได้ดี คำแนะนำเชิงพลังสุขภาพ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สุขภาพของคนปีเถาะไม่ใช่เรื่องของการรักษาโรค แต่เป็นเรื่องของการดูแลสมดุล หากคุณเลือกพักเมื่อร่างกายร้องขอ เลือกสงบเมื่อใจเริ่มอ่อนล้า และเลือกดูแลตนเองอย่างอ่อนโยน พลังชีวิตจะค่อยๆฟื้นกลับมาอย่างมั่นคงและยั่งยืน เพราะสุขภาพที่แท้จริงไม่ใช่การฝืนให้แข็งแรง แต่คือการรู้จักฟังร่างกาย และเคารพจังหวะชีวิตของตนเอง
ตอนที่ หก ระยะเวลาที่พลังดาวส่งผล และจังหวะการใช้ชีวิต เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเดือนที่พลังจักรวาลสำหรับคนเกิดปีเถาะไม่ได้เคลื่อนตัวเร็ว แต่เป็นพลังแบบค่อยเป็นค่อยไป ลึกและต่อเนื่อง หากเข้าใจจังหวะเวลาจะสามารถใช้พลังเดือนนี้เพื่อวางรากฐานชีวิตได้อย่างมั่นคง ตามหลักโหราศาสตร์จีน พลังฟ้าดินในเดือนนี้อยู่ในจังหวะของการปรับสมดุล ธาตุไม้หยินของปีเถาะได้รับแรงหนุนจากธาตุน้ำในช่วงต้นเดือน และถูกถ่วงด้วยธาตุดินในช่วงปลายเดือน ทำให้ทุกการตัดสินใจต้องอาศัยความรอบคอบมากกว่าความเร็ว
ช่วงต้นเดือน ตั้งหลักและรับสัญญาณ ช่วงต้นเดือน พลังดาวยังไม่แรงเต็มที่ แต่จะส่งสัญญาณชัดเจนผ่านความรู้สึกภายใน ความคิด และเหตุการณ์เล็กๆ รอบตัว สำหรับคนปีเถาะ นี่คือช่วงของการรับรู้มากกว่าการลงมือ หลายคนจะเริ่มเห็นทิศทางใหม่ หรือรู้สึกว่าบางเรื่องไม่เหมาะจะฝืนต่อไป หากใช้ช่วงนี้ในการสังเกต จัดระบบชีวิต และวางแผนคร่าวๆ จะช่วยลดความผิดพลาดในระยะถัดไป ช่วงกลางเดือน พลังดาวชัดเจนที่สุด ช่วงกลางเดือนคือช่วงที่พลังดาวทำงานชัดที่สุด ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน ความสัมพันธ์และสุขภาพ การตัดสินใจในช่วงนี้จะส่งผลต่อเนื่องยาวไปอีกหลายเดือน หากทำด้วยความสงบและไม่ใช้อารมณ์นำ ผลลัพธ์จะออกมาในเชิงบวก สำหรับคนปีเถาะ นี่คือช่วงที่เหมาะกับการจัดการเรื่องสำคัญ การเจรจา หรือการตกลงที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน ช่วงปลายเดือน ชะลอและทบทวน ช่วงปลายเดือน พลังธาตุดินจะเด่นขึ้น ทำให้หลายเรื่องเคลื่อนตัวช้าลง หรือเกิดความรู้สึกเหนื่อยล้า นี่ไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว แต่เป็นสัญญาณให้พักและทบทวนสิ่งที่ทำมา หากฝืนเร่งในช่วงนี้ อาจเกิดความเครียดสะสม หรือการตัดสินใจที่ผิดจังหวะ การชะลอคือทางเลือกที่ฉลาดกว่า วิเคราะห์ตามธาตุทั้งห้า คนปีเถาะธาตุไม้ ควรใช้ต้นเดือนวางแผน กลางเดือนลงมือ ปลายเดือนพักและปรับทิศทาง คนปีเถาะธาตุไฟ ควรระวังการตัดสินใจเร็วเกินไป ช่วงกลางเดือนต้องใจเย็น เพื่อไม่ให้พลังไฟเกินสมดุล คนปีเถาะธาตุดิน ช่วงปลายเดือนจะรู้สึกหนักใจ ควรแบ่งเวลาให้พัก และอย่ารับภาระเกินกำลัง คนปีเถาะธาตุทอง ควรใช้กลางเดือนในการจัดระบบ และตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เพื่อให้ชีวิตเบาขึ้น คนปีเถาะธาตุน้ำ อารมณ์จะไวต่อพลังดาว ควรฟังสัญชาตญาณและเลือกจังหวะที่ใจสงบที่สุดในการตัดสินใจ คำแนะนำเชิงจังหวะชีวิต เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ใช่เดือนของการเร่งผลลัพธ์ แต่เป็นเดือนของการตั้งรากฐาน ปรับสมดุล และเตรียมพลัง หากคุณใช้จังหวะเวลาให้ถูก ไม่ฝืน ไม่เร่ง และไม่กดดันตนเอง พลังของเดือนนี้จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นความมั่นคง และส่งผลดีต่อเนื่องไปยังเดือนถัดไป จงจำไว้ว่า ชีวิตที่มั่นคงไม่ได้เกิดจากการเดินเร็ว แต่เกิดจากการเดินให้ตรงจังหวะของตนเอง
ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องโบราณท่านว่าไว้ และเลี้ยงกาแฟทีมงาน เป็นกำลังใจให้ทีมงานได้เติมพลังในการทำคลิปดีๆ ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ร่วมเป็นผู้ให้ มีความสุขกายสุขใจ มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย การงานก้าวหน้า ผู้ใหญ่รักเมตตา เงินทองไหลมาเทมา ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งสนับสนุนก็ยิ่งร่ำรวยนะครับ ทีมงานทุกคนกราบขอบพระคุณจากหัวใจ และขอให้สิ่งดีๆ ที่ทุกท่านได้มอบให้เรา กลับคืนไปหลายเท่าทวีคูณครับ
เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับคนเกิดปีเถาะ คือเดือนแห่งการตั้งหลักอย่างสงบ การฟังเสียงภายใน และการปรับสมดุลชีวิตให้สอดคล้องกับพลังจักรวาล ดวงในเดือนนี้ไม่ได้เร่งให้คุณต้องวิ่งไปข้างหน้า แต่ชวนให้คุณเดินอย่างมั่นคง เลือกสิ่งที่เหมาะกับใจ และปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปทีละน้อย หากคุณใช้พลังแห่งความนุ่มนวล ความรอบคอบ และความเข้าใจตนเองเป็นเข็มทิศนำทาง เดือนนี้จะกลายเป็นรากฐานสำคัญที่พาคุณก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่มั่นคงกว่าในอนาคต ขอให้ทุกท่านใช้พลังของปีเถาะอย่างมีสติ สมดุล และเมตตาต่อตนเอง นี่คือรายการเจาะลึกดวงจีน คนเกิดปีเถาะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยซินแสหลี่ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องโบราณท่านว่าไว้ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมส่งต่อให้คนที่คุณห่วงใย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ